โอเคน้องกินแล้วนะคะ
อ่ะฮะ
ยืดมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำมาจากอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมาจากจะมากินขนมอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แม่คะขนมอะไรอะคะ
ขนมมาชเมลโล่ค่ะ แต่ว่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เป็นมาชเมลโล่กลิ่นนมสอดไส้เยลลี่กลิ่นสตรอเบอรี่นะจ๊ะ นี่ซื้อได้ที่
เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาอะไรคะ
สาขา
สาขา
ได้ทั่วประเทศ
ค่ะแต่ว่ามันบางสาขามันก็ไม่มีนะคะ อย่าลุ้นไปหมดนะคะ
นะคะ ค่ะ อ่ะ ไหนเรามาชิมกัน แกะ
ใครเคยกินแล้วขอคนละ1ไลค์ค่ะ
โอเค ใครๆกินแล้วขอหนึ่งไลค์ด้วย คอมเมนต์บอกด้วยนะ
ใช่ถ้าเกิดกดไลค์แล้วบอกพี่ด้วยนะคะ
โอ้โหโอ้โห
คอมเมนต์ในเรื่อง
มันเป็นกลิ่นนมมันน่าจะหอมไหมดมก่อนหอมไหม
มันเป็นกลิ่นนมเหมือนนมแบบพูดไม่ได้อะค่ะ
นมวัวเหรอ
เหมือนนมที่มันกำลังจะบูด
นมกับเอาก็มันมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ไง
โอเคน้องกินแล้วนะคะ
อ่ะฮะ
ยืดมากค่ะ
ยืดมาก เหนียวเหรอ เป็นไงอ่ะ ขอชิมบ้างสิ
มันเหมือนนมอัดเม็ดค่ะ
มันนมอัดเม็ดเหรอ อือหือ หอมนมมาก อืม มันก็เข้ากันดีเนาะสตรอเบอรี่กับนมอ่ะ เหมือนนมอัดเม็ดอะรสชาติเหมือนกินนมอัดเม็ดเวลาเราซื้อนมอัดเม็ดกิน รสชาตินี้เลย
มันเหมือนเป็นนมอัดเม็ดสอดไส้สตรอเบอรี่อะค่ะ
อืม แบบว่าเป็นรสชาติของนมอัดเม็ดเยอะกว่าเนาะสตรอเบอรี่นิดหน่อย อร่อยสุดคืออร่อยเนาะ ไม่ว่าอร่อยอยู่ ดูยืดดูยืด อืม อืม
ยืดสลนเลยดูไส้มันสิคะ
อือหือ แต่ไม่ว่าถ้าเกิดกินหมดแท่งนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วนะ
ไม่อิ่มเลยค่ะ
อืม โอเค เดี๋ยววันหลังมารีวิวมาอีกเนาะ
โตแล้ว
<laughs> โอเค bye bye กันเลย ปิดกล้อง
บ๊ายบายค่ะ
ปิดกล้องด้วย ปิดกล้องด้วย เออ